สวัสดีครับ พบกับผมเฮียซ้งอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ทีเด็ดฟุตบอลมันๆในวันนี้ เฮียอยากจะขอแนะนำ หากใครที่กำลังมองหาเว็บไซต์ที่มีความน่าเชื่อถือ ระบบออโต้ ฝากถอนง่าย โอนไว ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ต้องรอนาน ไม่ต้องแจ้งสลิป เฮียได้ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างแล้วนะครับผม ไปกันที่คู่แรกเลยนะครับ ในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ แมนเชสเตอร์ซิตี้คู่นี้จะลงเตะในเวลาตี 3ของค่ำคืนนี้นะครับโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคตอนนี้รั้งอันดับที่ 8 ของศึกบุนเดสลีกาเยอรมันอยู่ด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 22 นัด ชนะ 8 เสมอ 9 แพ้ 5 นะครับ ผลงานล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านพลาดท่าแพ้ให้กับไมล์ 05 มา 2-1 ส่วนทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้เป็นจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่ด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 25 นัด ชนะ 18 เสมอ 5 แพ้ไป 2 นะครับ ผลงานล่าสุดเนี่ยบุกไปเฉือนเอาชนะอาร์เซนอลมา 1-0 คู่นี้นะครับเจอกันล่าสุดเนี่ยต้องย้อนไปถึงเดือนพฤศจิกาปี 2016 นะครับผมในบ้านของโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคแล้วก็เสมอกันไป 1-1 นะครับแต่มาปีนี้นะครับผมแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้เรียกได้ว่าลงตัวมากๆนะครับผมโดยเฉพาะแดนหลังนะครับผมรูเบน ดีแอสกับจอห์นสโตนเนี่ยถือว่าแข็งแกร่งมากๆนะครับผมเก็บคลีนชีทกันเป็นว่าเล่นเลยนะครับผมเกมนี้เฮียก็มองว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยน่าจะเก็บคลีนชีทได้อีก 1 เกมนะครับผมเพราะว่าแนวรุกของโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคเนี่ยไม่น่าจะเจาะแนวรับของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเวลานี้ได้ดังนั้นคู่นี้เฮียมองว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยมีโอกาสที่จะชนะแต่น่าจะเฉือนไปได้เบาๆแค่ 1 เม็ดนะครับผมให้เลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ คู่ต่อมานะครับเราจะไปกันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมอตาลันตาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเรอัล มาดริดคู่นี้จะลงเตะในเวลาตี 3ของค่ำคืนนี้นะครับอตาลันตาเจ้าบ้านตอนนี้รั้งอันดับที่ 4 ของศึกกันโชเซเรียอาอิตาลีอยู่ด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 23 นัดชนะ 12 เสมอ 7 แพ้ 4 นะครับผลงานล่าสุดเนี่ยทำได้ยอดเยี่ยมมากๆด้วยการเปิดบ้านอัดนาโปลีไป 4-2 ส่วนทีมเยือนอย่างเรอัล มาดริดตอนนี้รั้งรองจ่าฝูงของศึกลาลิก้าลีกสเปนอยู่ด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 24 นัดชนะ 16 เสมอ 4 แพ้ 4 นะครับผลงานล่าสุดเนี่ยบุกไปเฉือนเอาชนะเรอัลบายาโดลิดมา 1-0 คู่นี้นะครับยังไม่เคยเจอกันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือแม้แต่เกมกระชับมิตรนะครับผมเรียกได้ว่าเจอกันครั้งแรกเลยนะครับ ยังไงแล้วนะครับผมเฮียยังมองว่าอตาลันตาตอนนี้ถือว่ามีฟอร์มที่ดีกว่านะครับผมเด็ดขาดกว่ายิ่งได้เล่นในบ้านแล้วก็มีโอกาสที่จะ อัดเรอัล มาดริดไปได้1เม็ดนะครับผมอย่างแย่อาจจะแค่เสมอนะครับผมดังนั้นคู่นี้เฮียมองว่าเฮียขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างอตาลันตานะครับผมที่น่าจะมีความเก่าเกมมากกว่าเรอัล มาดริดนะครับ คู่ต่อมานะครับผมเราจะไปกันที่ศึกไทยลีกนะครับผมนครราชสีมามาสด้า FC จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของสมุทรปราการซิตี้คู่นี้จะลงเตะในเวลา 6 โมงเย็นของวันนี้นะครับ นครราชสีมาเจ้าบ้านตอนนี้รั้งอันดับที่ 9 ของลีกอยู่ด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 21 นัดชนะ 8 เสมอ 6 แพ้ 7 นะครับผลงานล่าสุดเนี่ยบุกไปเสมอกับสุโขทัยมา0-0 และเกมนั้นเนี่ยนครราชสีมาโดนใบแดงไปด้วย 1 คนนะครับผมส่วนสมุทรปราการซิตี้ตอนนี้รั้งอันดับที่ 4 ของไทยลีกอยู่ด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 21 นัดชนะ 10 เสมอ 4 แพ้ 7 นะครับผลงานล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านอัดประจวบ FC ไป 4-0 คู่นี้เจอกันล่าสุดเนี่ยเมื่อเดือนพฤศจิกาปี 2020 ในศึก FA คัพในบ้านของนครราชสีมานะครับแล้วก็เป็นสมุทรปราการที่บุกมาเฉือนเอาชนะไปได้1-0 ส่วนเกมล่าสุดที่เจอกันในไทยลีกและเป็นบ้านของนครราชสีมานั้นเจอกันเมื่อเดือนกันยาปี 2019 และก็เป็นนครราชสีมานะครับที่ถล่มสมุทรปราการในเวลานั้นไปได้4-1 เกมนี้นะครับผมเฮียมองว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะมองไปที่ทีมเยือนอย่างสมุทรปราการซิตี้ที่มีอันดับดีกว่านะครับผมและฟอร์ม 3 เกมหลังสุดถือว่าป่าเถื่อนมากๆนะครับผมด้วยการเก็บชัยชนะได้ 3 เกมรวดนะครับแต่เฮียอยากจะให้ดูสถิตินี้นะครับ นครราชสีมาเจ้าบ้านเล่นในบ้านมา 4 นัดหลังสุดเนี่ยไม่เคยแพ้ใครนะครับผมเก็บชัยชนะได้ถึง 4 นัดรวดนะครับผมดังนั้นเกมนี้เฮียมองว่านครราชสีมาอย่างแย่แค่เสมอนะครับผมแต่เฮียมองถึงโอกาสที่จะชนะมากกว่านะครับดังนั้นคู่นี้เฮียขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างนครราชสีมามาสด้า FC นะครับ คู่ต่อมานะครับถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ในค่ำคืนนี้กันเลยทีเดียวสำหรับฟุตบอลไทยลีกเมื่อบุรีรัมย์จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชียงราย ยูไนเต็ดนะครับคู่นี้จะลงเตะในเวลา 1 ทุ่มของวันนี้นะครับ บุรีรัมย์เจ้าบ้านตอนนี้รั้งอันดับ 3 ของลีกอยู่ด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 21 นัด ชนะ 12 เสมอ 2 แพ้ไป 7 นะครับ ผลงานล่าสุดเนี่ยบุกไปเฉือนเอาชนะสุพรรณบุรีมา 3-2 ส่วนทีมเยือนอย่างเชียงราย ยูไนเต็ดตอนนี้รั้งอันดับ 5 ของลีกอยู่ด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 20 นัด ชนะ 10 เสมอ 4 แพ้ไป 6 นะครับ ผลงานล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเฉือนเอาชนะระยอง FC มา 3-2 คู่นี้เจอกันล่าสุดเนี่ยเมื่อวันที่ 3 ตุลาปี 2020 ในบ้านของเชียงราย ยูไนเต็ด และก็เป็นบุรีรัมย์นะครับผมที่บุกมาเฉือนเอาชนะไปได้ 1-0 ส่วนเกมล่าสุดที่เจอกันในบ้านของบุรีรัมย์นะครับผมเจอกันเมื่อเดือนเมษาปี 2019 แล้วก็เสมอกันไป 0-0 นะครับผมเกมนี้นะครับผมยังไงเฮียยังมองว่าบุรีรัมย์เนี่ยช่วงนี้ถือว่ามาดีกว่านะครับเพราะว่า2เกมหลังสุดเนี่ยเก็บชัยชนะได้ถึง2นัดรวดเลยนะครับผมและยิงไปถึง8ลูกเสียไปแค่2ลูกนะครับต่างกันกับเชียงรายนะครับที่2นัดหลังสุดเนี่ยเก็บได้แค่4แต้มนะครับผมเสมอกับนครราชสีมาแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเฉือนเอาชนะระยอง FC ไป3-2นะครับผมดังนั้นคู่นี้เฮียยังมองว่าบุรีรัมย์เหนือกว่านะครับผมและถ้าดูจากการคุมทีมของโค้ชกามาแล้วก็ตั้งแต่คุม BU นะครับผมก็ ทำได้ดีนะครับเวลาเจอกับเชียงราย ยูไนเต็ดเกมนี้มาคุมบุรีรัมย์เฮียก็มองว่าน่าจะทำได้ดีเหมือนเดิมนะครับอย่างน้อยมีเฉือน1เม็ดสำหรับบุรีรัมย์ให้เลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับก็จบกันลงไปแล้วนะครับผมสำหรับทีเด็ดฟุตบอลในวันนี้สรุปให้ฟังสั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับทีเด็ด4ทีมสำหรับวันนี้ก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้อตาลันตานครราชสีมาและก็บุรีรัมย์นะครับ อย่าลืมนะครับหากชมคลิปนี้แล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดทีเด็ดในทุกๆวันนะครับผมและใครสนใจคู่ไหนเป็นพิเศษแล้วก็สามารถติดตามเฮียมาในแฟนเพจ Facebook ของเฮียซ้งได้เลยนะครับผมเฮียจะคอยตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับผม และที่สำคัญที่สุดนะครับใครต้องการสนับสนุนเฮียซ้งนะครับผมสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างที่เฮียปักหมุดไว้ให้นะครับเพื่อสนับสนุนเฮียซ้งให้ได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับขอบคุณครับ